ภาพยนตร์เรื่อง The Ghost Snatcher อยู่กับสะดุ้ง ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบหก The Ghost Snatcher หรืออยู่กับสะดุ้ง เป็นเรื่องราวของสองรปภหนุ่ม วันหนึ่งได้ไปเดินตลาด เจอกับหมอดู หมอดูจึงทักว่าเขากำลังจะมีเคราะห์ลูกใหญ่เข้ามาโหมกระหน่ำรปภหนุ่มสองคนดันไม่เชื่อเกี่ยวกับเรื่องไสยศาสตร์ หมอดูทักเรื่องราวสยองขวัญผจญภัยของสองรปภหนุ่มจึงเกิดขึ้น เมื่อวันหนึ่งเขาได้รับหน้าที่ได้ทำงานใหม่ในโรงแรมหรูห้าดาว แต่เขาไม่รู้ว่าประวัติของโรงแรมหรูนี้มีอะไรบ้าง เมื่อรปภหนุ่มสองคนขุดคุยเรื่องราว เขาจึงรู้ว่าในอดีตที่ที่ตั้งโรงแรมนั้นก็คือสุสานของทหารญี่ปุ่น เมื่อนานมาแล้วในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ตรงที่โรงแรมนั้นตั้งขึ้นน่ะคือหลุมฝังศพของทหารญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง เรื่องราวสยองขวัญจึงเกิดขึ้น อย่าลืมหาภาพยนตร์เรื่องนี้มาชมกัน ภาพยนตร์เรื่องนี้นำแสดงโดยฟงซุยฟั่ง หวังจิ้ง เกาลี่หง หวังจูเสียน และเป็นผลงานการกำกับของแลมไนไกสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ